ปวงนะครับ ครับกราบเรียนท่าน สุรพร ดนัยตั้งตระกูลสส นฤมิตสุจารีนะครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวได้เชิญท่านพบปะพี่น้องประชาชนต่อนะครับ ก็พร้อมใจกันมาเลยนะครับจูงมือกันมานะครับท่านผู้การจังหวัดของเรานะครับพลตำรวจตรี ครับก็กราบเรียนสนั่นวรินทราวาสในอำเภอโพนทอง ท่าน บุรชาติสวัสดิพลสวัสดิพละนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลโพนทอง นะครับแล้วก็ ท่านบรรดารองนายกประธานสภาสมาชิก นะครับแล้วก็ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชน นะครับแล้วก็ กราบนะครับ เจ้าปู่ของเรานะครับกราบนมัสการเจ้าปู่ กุดเป่งนะครับซึ่งเป็นสถานสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับมีดวงพระวิญญาณของท่านนะครับซึ่งเป็นดวงพระวิญญาณนั้นศักดิ์สิทธิ์นะครับคุ้มครอง สถานที่แห่งนี้และคุ้มครอง อำเภอโพนทองคุ้มครองจังหวัดร้อยเอ็ดคุ้มครองพี่น้องประชาชนคนร้อยเอ็ดนะครับและลูกหลานที่อยู่ที่อื่นแดนไกลด้วยนะครับแล้วก็แขกเรือ
บ้านเสียงทองกองยาวสักครู่หนึ่งนะครับการพลตำรวจตรีณรงค์วิทย์พ่วงเพตรา และท่านขออนุญาตกราบเรียนท่านพัก ขอบคุณท่านนิริตครับ ที่มา ด้วยความศรัทธาและพลัง โปรดเชื่อเถิดว่า เป็นเด็กหญิง ทรจันทร หรือน้องไอซ์คุณสุธาทิพย์ สิบเอ็ดคน สำหรับคณะกองยาวนั้น เสกสิทธิ์แวงวันธีรศักดิ์อมรพลัง นพคุณแวงวันและอุบลพลเยี่ยม ลูกน้องนกเป็ดโดยกำเนิด สำหรับนางสาวประเภทสองก็ไล่เรียงกันมา พี่คนข้างหน้าคนที่สองก็สำรองเอาไว้ ขอบคุณเทศบาล ตำบลโพนการถ่ายทำกองยาววงนี้มาตลอดทั้งเสื้อผ้า ทั้งกำลังใจและให้ความบริหารท่านสท ทุกท่านนะครับที่ให้ความกรุณา สำหรับกองยาววงนี้ ว่าแต่ บ่เคยมีอายุฮอดยี่สิบปีจ้าคนมีแต่ผู้มาไหนบุหรือมันเป็นยังผู้งามบ่ ขอให้เรียนจบฮอดมสามก็ได้ลูกเด้อปีนี้ มีการควบคุมน้ำหนักมันใกล้บึง ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งเป็นผู้ดูแลของเงา ท่านมีรางวัลสนับสนุนเป็นเงิน สำหรับพวก ตั้งแต่หมูออกลูก กับบัวกะสามารถไปล่ำสลองได้ เกิดทอดมือตาย ล่ำได้เบิดทุกอย่าง ปีนา เอารุ่นแม่บ้านมาปีนา สลับกัน โปรดสังเกตคันรุ่นซ้ำนี่นี่ แห้งก็นี่รุ่นแรงก็นี่ อันนี้เป็นใบเรียบร้อย สำหรับกองยาวคณะนี้ แห่ได้โดยบ่หยุดเป็นเวลาสามชั่วโมงก็ได้ เพราะว่าย่างอ้อมบ้าน ย่างไปสองเก้าถอยเก้าหนึ่ง บ่มีแนวขาดบ่มีแนวเกินแต่ว่ารอยยิ้มบ่ใครมีปานใด บ่ได้กินยายิ้มมา ปกติแล้วสิแห่ในระยะสามกิโลเมตร จบแล้วที โอ้ ขอเสียงปรบมือให้แก่วงกลองยาวเสียงทองบานตำบลโพนทองและยาว ครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านนายอำเภอเตตรา ผู้บังคับการตำรวจภูธรร้อยเอ็ดท่านสุรพรและนายตั้งตระกูลท่านสสนิรมิตสุจารีและประธานในเกียรติปัก ธูปเทียนนะครับ
ครับ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้มีบุญบารมีที่มาพึ่งบารมีของพ่อปู่กุดเป่งในวันนี้ ขณะนี้ท่านประธานในพิธีคือท่านผู้ว่าราชการตลอดทั้งท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่าน ได้จุดเทียนจุดธูปบูชา บวงสรวงของเจ้าปู่กุดเป่ง ฉะนั้นบัดนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีที่น้อมนำมาซึ่งบารมี ที่จะประกอบปักรักษาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มาร่วมในพิธีในวันนี้ ฉะนั้นบัดนี้ก็ได้เวลาแล้วที่กับผมจะขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการบวงสรวง ครับอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสิทธิกริยตโถคโต หะเทวาพุทธเทวาคมามิหังสาธุ วรสนิทดำรงศักดิ์พระเอกอัครวชิรา วัชรินทร์ปิ่นสุทัศน์ทิพยเทวราช และอมรนิวาส ทั้งเทพา อารักษ์สัตว์แดนไกล ไพรพนา ทั้งแนวป่า ขอจงเรียน โปรดได้เพื่อคิริสิคราตเตจันตริเก วิมา เน อีเกยังมุนิ
ซอเราเท่าแก่ใหญ่ในตลาด
สมุเม
อำเภอโพนทองบ้านแวงครับ
คนในเมืองคนและเมืองฟ้า ทุกแห่งเมืองคนที่มา ตนเป็นตามหาพรหมองค์อุดมและธรรม
ในคณะกรรมการมูลนิธิเจ้าปู่กุดเป่งเจ๊อีทหลานบุญนาค อำเภอโพนทองหรือชาวบ้านแวงของเรานี้เองครับ
อินทวงศ์องค์การพันเจ็ดพัน ยดาองค์รักษาอยู่พระธาตุพนม ขอจงมาเยี่ยมเยี่ยมขอ เทพใจต่อซื้อบุญละโตรักษา
ฮะ ขอนแก่น
ในวาอารามภูมิสถาน
เชียงใหม่มานี่เราเคยไหว
ของเราเจ้าของวิจิตตาพันไม้ครับนะฮะกับอสของเรา สาวสา
อุกาสัพพุทธาองค์เจ้า
อยู่บ้าน
บนเดือ
มีความศรัทธา เจ้าปู่กุดเป่งวะพ่อมาทุก
ปี
ทุกปี
ความเสีย
ครับ แล้วก็มีลูกผาหก ผู้จัดการสุพจน์คาเหลาผู้จัดการ